มีกินมีใช้กันไปตามๆกันเลย สูตรวายุก็เดินดีมาก 3 ตัวบนถูกไปถึง 3 ครั้งติดกัน 6 7 8 งวดที่ผ่านมามีกำไรแน่นอน ถูกจะแทบทุกงวด สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin นะครับ โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียว ช่วงนี้สูตรเดินเป็นปกติเลยนะครับ หวยลาว ใครที่ตามหวยลาวอยู่ มีกินมีใช้กันไปตามๆกันเลย เดี๋ยวไปดูกันนะสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปลองติดตาม แล้วก็ลองดูสอนการใช้งานอาจารย์มีให้ครบละสำหรับ SharkFin นะครับแอปพลิเคชันสูตรหวยที่มีสูตรมากมายให้เลือกใช้กันนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยรัฐบาลไทยก็สูตรวายุนะครับ อาจารย์ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปให้นะฮะ2ตัวล่างก็เข้าไปนี่ตัวนี้นะ สูตรวายุ 2 ตัวล่างยังเดินโอเคอยู่ ส่วน 2 ตัวบนวายุไม่เข้านะครับไปเข้าสูตรโบราณ แต่ยังไงถ้าใครจะเล่นหวยรัฐบาลสูตรวายุก็ยังเดินดีอยู่นะ ถ้ามีอะไรที่จะ special อะไรอย่างเงี้ยพิเศษ เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ใช้สูตรโบราณเดินไปนะครับ แล้วก็หวยรัฐบาลนี้ก็ใช้ฟรีด้วย ต่อมาเรามาดูหวยลาวที่เรา ติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่ข่าวที่แล้วก็จะเห็นว่าสูตรวายุก็เดินดีมาก ดูดิ3ตัวบนถูกไปถึง 3 ครั้งติดกัน 2 ตัวบนมีเว้นงวดวันศุกร์ไปทีหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้น 3 งวดก็ติดกันเลยเช่นเดียวกัน เวลาเราดูครับ สูตรมันไม่ได้ถูกทุกงวดอยู่แล้ว อาจารย์ก็จะบอกว่าช่วงนี้นะเราเล่นยังไงก็สังเกตว่าแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้พวกมาติงเกลช่วยได้นะ ก็คือทบทุนนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงเตรียมทุนไว้ให้ดี อย่าเล่นเป็นรายงวด ถ้าใครเล่นหวยลาวเนื่องจากมันใช้สูตรวายุเนาะมันก็จะใช้ทุนเยอะ 42 หาง ช่วงนี้ตัดเลขได้ไหมลองเช็คดูนะครับช่วงนี้ตัดเลขได้นะเลขออกไม่ค่อยซ้ำกันนะครับพอตัดเลขแล้วเนี่ยคุณลองกดดูสูตร แล้วคุณก็จะเห็นว่าตัวเลขมันลดลงจาก 42หวยลาวสำหรับ 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวล่างเป็นไง 2 ตัวล่างก็ เดินดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเห็นว่ามันจะไม่ได้ถูกติดกันมาก แต่ 3 งวดที่ผ่านมานี้ถูกติดกันหมดเลยนะครับ ตัดเลขได้ไหมก็พอได้นะครับ ตัดเลขพอได้อยู่นะครับ เลขมันก็จะลดลงและโอกาสที่จะถูกมันลดลงไปด้วย แต่ว่ายังไงแล้วก็ไม่ได้ลดมาก ก็ยังถือว่าโอเคเลย ถ้าเล่นทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แล้วตัดเลขใช้สูตรวายุก็ยังถือว่าในช่วงที่ผ่านมาประมาณ 6 7 8 งวดที่ผ่านมามีกำไรแน่นอน จะใช้สูตรวายุแล้วตัดเลขแล้วก็เล่นทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แต่อย่างที่บอกครับ 2 ตัวบนตัดเลขกับ 2 ตัวล่างตัดเลขเลขจะไม่เหมือนกันนะ คุณต้องไปกดดูเอานะ สูตรไม่ได้บอกในคลิปนะครับอ่ะโอเคนั่นก็เป็นแนวทางหวยลาวใช้ได้ทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างสำหรับสูตรวายุแล้วก็ตัดเลขได้ด้วยแต่ดูดีถ้าไม่ตัดเลขมันก็โอเคนะ4 2 5 1 9 7ไม่ตัดเลขกำไรเยอะกว่าถ้าเล่นทั้งบนทั้งล่างก็ดูดีนะครับอย่างสูตรวายุเขาใช้เลขเดียวกันนี่แหละแต่พอเล่นบนล่างปุ๊บก็โอเคถูกจะแทบทุกงวดทีนี้เนี่ยหวยเด่นเล่นง่ายงวดนี้นะครับยังคงมีแชมป์เดิมนะฮะแชมป์เดิม ลาวประตูชัยให้ใช้2ตัวบนนะครับใช้สูตรวายุนะครับเดินเป็นแผงเลยคุณดูสิลาวประตูชัย เนี่ยแบบนี้นะได้เงินได้ทองกันไปนะครับสำหรับลาวประตูชัยแถมตัวอื่นด้วยช่วงนี้นะฮะก็ไปดูนิเคอิเช้านิเคอิบ่ายนะครับเดินสูตรวายุได้เช่นเดียวกันนะ ตัดเลขดิได้ไหม ตัดเลขได้ไม่ดีเท่าไม่ตัดเลขนะครับ นิเคอิเช้านะครับตื่นเช้านิดนึงอ๋อแล้วก็ลาวประตูชัยเมื่อกี้ก็ตื่นเช้าใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าออกเลขออกประมาณ 5:45 นิเคอิบ่ายนะครับใช้สูตรวายุเช่นเดียวกันก็เดินแน่นๆทั้งบนทั้งล่างและฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คืออาจารย์ทำโครงการที่เรียกว่า Shark Idol นะครับคือเฟ้นหาคนที่จะเป็น Content Creator ของ SharkFin นะครับโดยที่อาจารย์จะ training ให้เป็นสุดยอด Sharkmen <laughs> เป็น Shark Idol นะครับก็คือมีเวิร์กช็อปให้ทำสำหรับ Super VIP ที่อยากเล่นแล้วได้จริงๆจังๆอยากจะฝึกจนคุณทำได้ก็จะเรียนจากอาจารย์ก่อนเสร็จแล้วก็ ลองวิเคราะห์แล้วก็อัดคลิปแล้วก็มาโชว์เพื่อนแล้วก็ดูของเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเขาวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไงแล้วก็ลองติดตามแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มของ Shark Idol ก็มีกันไม่เยอะครับไม่น่าจะเกิน10คนแล้วสอนฟรีด้วยนะครับแล้วเป็นเวิร์กช็อปเรียนจบแล้วยังไงต่อคุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกเป็นคนสร้างคอนเทนต์อาจจะเป็นคลิป short YouTube 1 นาทีอย่างเงี้ยครับวิเคราะห์หวยว่าตัวนี้ตัวไหนน่าเล่นวันนี้ควรจะเล่นวันนี้ไม่ควรเล่นใช้สูตรอะไรหวยตัวไหนแล้วก็ไม่ต้องโชว์หน้าก็อาจจะใช้แค่เสียงคุณก็จะได้สิทธิ์ความเป็น partner ก็จะมีโค้ดส่วนลดแปะอยู่ที่คลิปคุณก็จะสามารถมีรายได้จากการที่คนเอาส่วนลดไปใส่ในตอนที่ซื้อสมาชิกคุณก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยนั่นก็เป็น Shark Idol นะฮะเรียนฟรี ทักแอดมินเข้ามาเลยนะสำหรับคลิปนี้ปรมาจารย์หนึ่งเดียวลาไปก่อนมีคำถามอะไรก็ถามแอดมินได้หรือถามในห้อง Super VIP ก็ได้นะครับห้องเทพารักษ์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ